สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ท้องฟ้าโปร่งใสเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้พาเดินทางมาบ้านแม่เพชรเนาะครับท่านผู้ชมครับ พามารับชมต่องวดครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 งวดที่ผ่านมาเนาะครับ หลักร้อยแม่เพชรก็ถือว่าแม่นพี่น้อง แม่เพชรให้หลักร้อย 6 เนาะครับ เลขวิ่งแม่เพชรให้ 8 กับ 5 5 มา 05 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขจับคู่หลุดอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลักร้อยถือว่าแม่นยำนะครับเนาะ แม่เพชรเด่นให้เลย 6 ตัวเดียวนะครับผม อยู่หน้าบ้านแม่เพชรแหละครับผม เข้าไปรับชมรับฟังต่องวดนำกันนะครับเนาะ คือได้ยินว่าศูนย์คักศูนย์แน่แท้ ศูนย์ให้อีหยัง
สิบ่ได้มาเห็นหน้ากันนี่ เพราะว่าเอาเลขบนมันเฮ็ดได้ 605 เลขล่าง 6 ว่าศูนย์นั่น
ครับ เอาสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย มื้อนี้
มันเอาบ่เป็นสิเด้
มื้อนี้คือสวยแท้แม่ จะไปงานทางใด
บ่ว่าสิถือเลข
มาแต่วัดบ่แม่ จะถือกันละงวดนี้
นี่
ค่ะ
เลข
จังได๋แม่
จ้ะ จ้ะ นี่เลขมัน เลขออกตัวนี้ 872 บ่
ครับ
มันก็ตัวนี้บาดมันจะเป็นอันสูตรมันจะแว่เบิ่งสี่
ครับ
650 นี่จะซื้อ 605 สูตร
605 มัน
บาดนี้ก็ตัวนี้ละ เท่านี้
เท่านี้เห็นบ่แม่
เออ เท่านี้ เอา
เอา เท่านี้ละ เดี๋ยว
ปล่อยไปเม็ด
เอา ผมเอาชุดที่แม่ให้
เออ
นี่แม่ เอฟซีเพิ่นว่าจังซี่เด้แม่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ เออ
หลักร้อยแม่เพชรแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
วิ่งก็แม่นอยู่ได้ วิ่งบน 8 กับ 5 เนาะแม่เนาะ
เออ เออ เออ
ครับ มา 05 บนพี่น้องนะครับเนาะ
อัน
หลักร้อยนี่แม่
อันนี้บ่ เปลี่ยนสภาพ
เปลี่ยนสภาพบ่แม่
คือมัน 872 นี่ นี่เห็นบ่ นี่ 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 นี่ที่ข่อยเฮ็ดไว้นี่ใช่
ครับ
นี่ไง นี่ นี่มันจะเป็นเปลี่ยนสภาพนี่
ครับผม
นี่ นี่ สูตรของมันที่ลากไปนี่มันจะเป็นหลักร้อยนี่
ครับ
658 668 678 นี่มันคือกันกับ 217 237 247 นี่มันจะนี่ ถ้ามันแน่น ถ้ามันแน่คือเก่าเนี่ย
ครับ
ถ้ามันแน่คือเก่า แต่มันตอนนี้มันแน่มาสองงวดแล้ว
แนวสองงวดแล้วนะแม่เนาะ
เออ แน่ แน่หลักร้อยนี่
ศูนย์เลยบ่แม่ ศูนย์คักศูนย์แน่
ศูนย์คักศูนย์แน่ ศูนย์คักศูนย์แน่ ถ้ามันแน่คือเก่าคือหลักสี่
ครับ
483
483 บ่แม่
วันนี้ได้ 483
ครับ
483
594 คือหยัง 594 คือหยังแม่
มันจะเป็นล่าง
เป็นล่างบ่
เลขสูตรนี่มันเป็นสูตรตลอดปี
สูตรตลอดปี
สูตรตลอดปีที่ข่อยบอกสู่เจ้าฟัง
ครับผม
พอมันออก 872 ปั๊บนี่ เออ มันก็สิเป็น 761 650 โลด
ครับ
เออ บาดน่ะตัวนี้ แต่ตัวนี้สิเป็นล่างสูตรของมัน
ครับ
ตัวนี้จะเป็น 605
จะเป็นบน
เออ จะเป็นบน คือข่อยเก็งได้ 327 นี่ 27 จะซื้อ
ครับ
72 เห็นบ่ มันออก 72 อันนี้ 50 จะซื้อ 05 บาท
ครับ
หลักร้อยมันก็มี เห็นบ่ มัน
หลักร้อยหก แม่
นี่ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เอาแม่ เอาให้แม่
นี่ นี่ งวดว่างหันที่ข่อยปล่อยให้หมู่เจ้าไปนี่
ครับ
หก สูตรของมัน เอาบนเฮ็ดได้ 685 เลขล่าง 94 เออ อันนี้ตัวแปรสภาพ ถ้าจัดพี่จัดน้องใส่มันจะเป็น 985 คือกันกับ
ครับ
872 เออ แต่ว่าอันโดยตรงมันจะเป็นจังซี่ อันนี้ นี่ ถ้าเอาบนเฮ็ดนี่มันจะได้ 605 เลขล่าง 16 เออ
ครับ
สูตรของมัน
เอา งวดนี้แม่
ตามสูตรของมัน
ให้แม่
งวดนี้ก็นี่ เจ้าจดเอาโลดนี่
เอาแม่เขียนให้นะ
ข่อยบ่ได้ยาก
ไอ้มือแม่นี่แหละจังขัง เอาแม่เอา
ใส่นอข่อยอัน ข่อยเฮ็ดไว้อยู่ ข่อยเฮ็ดไว้ นี่ นี่ เป็นหยังจังบ่ปล่อยตินี่
อ่ะแม่
เออ เดี๋ยวข่อยเอาสาธิตทองจันทร์นี่
สาธิตทองจันทร์
นี่งวดข่อยปล่อยนี่ เป็นหยังจังบ่ปล่อย อันบ่าว อันงวดนี้
ท่านผู้ชมงวดนี้
คันบ่ถืกบานข่อยบ่อันนั้นเลย ข่อยเซาเฮ็ดเลข ข่อยบ่เซาข่อยสิเฮ็ดอยู่ ข่อยบ่ให้หมู่เจ้ามาเอาไปปล่อย ข่อยรีบโตน
อันนี้ นี่ อันนี้แม่
เออ มัน
เอฟซีก็สิถ่าคือเก่าล่ะค่ะแม่
ก็จะลอย ก็จะลอยมาหาอยู่นั่นล่ะ
ตับศูนย์ไตข่อยเว้ย <laughs> บ่น่าจะออกไกลๆ 452 หรือ 345 346 จังซี้ มันออกตกตรงคักที่ข่อยเฮ็ดไว้
ครับผม
เหลือใจ อันนี้เฮ็ดบนข่อย อันนี้แม่ พิจารณาแล้วเด้อ
ครับ เขียน นี่ล่ะ แม่เพชรก่อนแม่ แม่เพชร งวดวันที่ 16 แม่
นี่เอาตัวนี้เลยนี่
ชุดใดที่แม่นั่นแหละ
นี่ละ แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ ปล่อยไปตัวนี้ เอาเลข มันจะออกเลขล่างเฮ็ดไป มันจะอีกได้บาท แต่ว่าเราต้องปล่อยไปสองสูตร
ครับผม
เออ ต้องปล่อยไปสองสูตร มันสิเฮ็ดเลข
แม่เพชรแม่
มันสิเฮ็ดสูตรบนแล้ว มันแล่นไปออกเลขล่างบาทก็นอนบ่หลับอีก เออ มันเป็นเลขแค่บนตัวเดียว ล่างตัวเดียว
หมู่บ้านไปทางไหนแม่
ไปส่องดาวจ้ะ
16 แม่
16
16/7
16/7
ทับ วันที่ 66 ทับ 66 แม่ ทับ 66
66 ทับ 66 อีก
ครับผม ไปส่องดาวที่วัด
ปล่อย แต่ว่าข่อยเลี้ยงไว้แล้ว 483 มันสิแม่นบ่
เอาแม่ อย่ากักงวดนี้ปล่อยเลย ได้ชุดใด
ปล่อยเลย
บ่ต้องกักงวดเนี่ย
483 438 นั่นล่ะ เจ้าก็เลยสิเป็นอัน ก็เลยสิเป็นว่าเลขล่าง 4994 นั่นล่ะ 483 ข่อยมักตัวนี้
ครับ
เลขล่าง 49 นี่ นี่ ชุดบนเด้อ
ครับผม
ชุดบนทำ ชุดบนทำ นี่มันจะเป็น 49 แม่
ครับ
483 บาทล่างเฮ็ดได้ 443
ครับ
เลขล่าง 52
ครับผม
นี่หมดเท่านี้
อีกชุดหนึ่งบ่แม่ เอาละชุดละ 594 นี่บ่ลงบ่แม่ เลขหยังแม่
เออ ก็อันเดียวกันนั่นล่ะ มันตีเป็นล่างสินะ
ครับ นั่นแหละแม่
เออ มันจะเป็นล่าง แต่ว่าลางเทื่อมันก็แล่นเป็น เห็นบ่ มันก็แล่นเป็น 594 เลย ที่เลขอันเลขออก 05 แล้วปั๊บ ข่อยเก่งได้ 594 ก็สูตรนี่ล่ะ งวดมันก็
ครับผม
483 ติดเนี่ย นี่ล่ะ ก็เอาเป็น 594 เท่ากันซะบ่
ครับผม
โอ้
เพราะว่าลง เพราะว่าลงให้เพิ่นไปนำ
ตามที่อันมันก็บ่ค่อยนั่นเดี๋ยวมันจะเป็นตัวนี้เลย
ครับผม
นี่กันตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
แต่ว่ามีเลขกันอีก สูตรเลขล่างเฮ็ดมัน สูตร 872 เลขล่าง 30 มันจะเป็นตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อ เอาไปใส่ใส่ฮะ เอาเลขล่างเฮ็ด
เลขล่างลงมาแถวพี้ก็ได้แม่ เพราะว่าเขาจะได้เขียนสองตัวให้เพิ่นนำด้วยนี่ 83
บ่
ครับผม
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดอันสูตรนี่ก่อน สูตร 872 ก็ได้ นี่ 543 เลขล่าง 41 ชุดหนึ่ง
ครับ อีกชุดหนึ่งบ่แม่
543 เลขล่าง 41 483 เลขล่าง 49 นี่
ครับ
ตามสูตร หมดแล้ว หมดละ
เอาแม่ หลายเด้ เขียนล่างให้เพิ่นนะ ล่างมีคู่ใด
วิ่งบนนี่ 3 วิ่งล่าง
หลักร้อยเด้แม่ หลักร้อยเด้
หลักร้อย 4
หลักร้อย 4 เอาแม่เขียนให้นะ หลักร้อย 4
หลัก
ร้อย หลักร้อยเขียนให้เพิ่นนำครับผม
หลักร้อยมันเข้ามาตลอด บ่ทันผิดจักเทื่อ
นี่แหละ FC เพิ่นถ่าหลักร้อย
หลักร้อย หลักร้อยคือ 4
วิ่งแม่ เขียนวิ่งบนตัวใด
วิ่งบนบ่
ครับ
วิ่งบนนั่น 3 ล่าง 4
ครับ
ตามสูตรเด้อนี่ ถ้ามันออกคือจังซี่
วิ่งบน 3
วิ่งบน 3
เขียนทางใต้แม่ บัดล่าง วิ่งล่าง
ล่าง 4 ล่าง 4
ครับผม
หมดตัวนี้
แม่เขียนสองตัวลงให้เพิ่นทั้งปีนะ 83
83 38 เนาะ
ครับ เพิ่นจะได้ฮู้ว่าชุดสอง
83 38
แล้วก็สองตัวนี้ตัดนำบ่แม่ 43 เนี่ย ชุดบน
43 34
เอาเขียนไปนำเพิ่นนำแม่ เขียนทางนี้ ท้องพี่แม่
เออ ลืม 43 นี่ละสูตร 872
ครับผม บ่มีกักบ่แม่ <coughs> งวดนี้
หมดก็คือหมด จบ เท่านี้
เท่านี้
เอาว่างั้น ถ้าปล่อยบน 5885 ล่างคือ
ครับ
5885 0550
ครับ
เอาสำหรับ
ถ้าบนชุดล่างก็จะมี 49 กับ 52 กับ 41
เท่านี้
ครับผม
นี่สูตรนี่มันจะเป็น
แม่เขียนล่างไว้นี่แหละก็เขียนลงมานี่เพิ่นนะ เขียนล่างแล้วก็เขียน 49 เออ เขียนล่างตรงนี้ เขียนล่างนี่
49 เนาะ
49 52
ก็เจ้ากลับเอาโลด
ให้เจ้ากลับเอา 52 41
ค่ะ ตอนนี้
เขียนล่างก็ไปเพิ่นนะทั้งเทิง
ล่าง ค่ะ
ครับแม่
เออ หมด หมด
แค่นี้
นี่บน
ครับ
นี่ล่าง นี่ล่าง
อันนี้บน นี่ล่าง
นี่บนมีหนึ่ง สอง สาม สามตัว สี่ตัวนี่
สี่ตัว
ถ้าลางเทื่อมันก็แล่นเป็นบน ก็ส่วนมากมันก็เป็นล่าง ข้อยก็เลยเฮ็ดเป็นล่าง
เน้นปากกาแดงให้ได้แม่ แม่เน้น
โอ้ย ข้อยเน้น 483 แล้ว หรือมันสิออกกัน นี่สูตรนี่ สูตรนี่ข้อยเฮ็ดเป็น 685
ครับ
สูตรนี่เป็น 605 เออ
ครับ
แต่ว่านี่สูตรนี่ 872
ครับ
ข้อยก็มัก
มีสามสูตรนะแม่เนาะ
จ้ะ มีสองสูตร แต่ว่ามันเฮาสิตีเลขพี่เลขน้องใส่นำ
ครับ ครับ
เออ พูดถึงว่า บาดอีกตัวหนึ่งก็ 983
ตัวเน้น
983 มันตีเลขพี่เลขน้องใส่เด้
ครับ
นี่ละ นี่ละ แต่ว่าตัวเน้นนี่ละ นี่ละ ตัวเน้นตัวนี้ละ ว่างหันมันเป็น 605 กับ 105
ครับ
เออ เพราะว่าตีเลขพี่เลขน้องใส่นำ ลืมเอา 983 ใส่นำก่อน อ่ะ นี่ละ
กักนะแม่เนาะ
กัน กัน
ตัวกัน กันสองคู่
คันบ่เข้าตัวนี้ก็เข้าตัวนี้คันบ่เข้าตัวนี้
เขียนไว้นะแม่
ก็บ่เข้าตัวนี้ก็เข้าตัวนี้ คันบ่เข้าก็บ่เข้าจักตัว
ก็คือ
มันจะยาก
ปล่อยเต็ม งวดนี้บ่ได้กักไว้นะแม่เนาะ
บ่ได้กัก ว่างั้นข้อยกักอีหลี
ครับ
ก็สิกักงวดก่อนมันได้ 490 บ่ถืก มันได้ล่างเฮ็ดได้ 72 ก็ต้องเอา เฮาก็ต้องปล่อยแต่ล่างเด้
ครับแม่
เออ นี่ล่ะ เอาหมดเท่านี้ล่ะจ้ะ
หมดเท่านี้นะแม่เนาะ
ค่ะ หมดเท่านี้
เอาท่านผู้ชม
หลักร้อย
นี่ครับ
หลักร้อยสี่
นี่พี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา นี่ครับ เบิ่งงวดที่ผ่านมา หลักร้อยแม่เพชรแม่นแม่นนะครับเด้อ หลักร้อย 6 นะครับ
นี่เห็นบ่ 85 เป็น 05
เป็น 05 นะแม่เนาะ
คือสิตายนี่
นี่ครับ บน วิ่งเห็นไหมครับ วิ่ง 8 กับ 5 มาหายเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรนี้บ่ปล่อยไปได้นี่ สูตรนี้บ่ปล่อยไป เบิ่งมันออกมาก่อน
<laughs> เอาหลักร้อยงวดนี้พี่น้อง หลักร้อย 4 วิ่งบนวิ่ง 3 วิ่งล่างวิ่ง 4 นะครับ ชุดบนนี่ครับ แม่เพชรเพิ่นเน้น 483 นะครับเนาะ กับ 543 นะครับเนาะ
983 ตัวหนึ่ง
983 594 แล้วก็มี 443 พี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่
มีสี่ มีสี่หางนะครับเนาะ นี่ชุดบน 83 38 43 34 นะครับเนาะ นี่ชุดล่าง 49 52 41 นะครับท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ
ตามที่จริงอยากปล่อยแต่ตัวนี้ 483 เลขล่าง 49 คือจบ
ปล่อยแค่นั้น
บาดนี้เที่ยมันออกตัวนี้สิวางได้นะ
เอานะแม่เนาะกะบ่กัก
เออ เพราะว่าก็จะเอาแกนๆ ก็เอาตัวถืกแล้วว่า 6 อัน 85 ตัว 605 ว่าบ่เว้าถึงวันนี้ เอาจบแค่นี้แหละจ้ะ
เอาแค่นี้นะท่านผู้ชม แคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่ครับ ชุดที่แม่เพชรเน้น 483 พี่น้อง
483 438
ครับ 483 543 นี่เด่นนะครับเนาะ 983 594 443 นี่ตัวกันตัวร่องนะครับ นี่ชุดบน เน้นที่ 83 38 43 34 เน้นคือ 83 38 ล่าง 49 52 41 กลับตัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่เพชร 4 งวดนี่ วิ่งบน 3 วิ่งล่าง 4 แคปหน้าจอท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา
หลักร้อย หลักร้อย 6 หกก็ถืก
ครับผม เอาขอบคุณแม่เพชรครับ นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ
พ้อกันคลิปหน้า
บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ
เด้อ เรียกว่า